คือไม่รู้จะหนียังไงอะทุกคนดูสภาพสิ นี่คือคลิปการรีวิวเครื่องสำอางนะคะ จะรอดไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่ต้องยื่นหน้ามาเลย ไม่เอา สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับก้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้ก้อยหน้าสดพลีชีพมาก คือจริงๆแล้วก็ไม่ได้สดถึงขนาดนั้นหรอกนะ คือก็มีรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์มาแล้ว เพราะว่าในวันนี้เราจะมารีวิวทาดา Refy Beauty ค่ะ แบรนด์เครื่องสำอางน้องใหม่ที่เพิ่งออกมาแล้วก้อยก็ซื้อมาหลายชิ้นเหมือนกันนะ ตอนแรกจะมาทำ first impression นะคะ แต่วิดีโอนั้นก้อยคิดว่าไม่โอเคเท่าไหร่ วันนี้ก้อยก็เลยย้ายมาข้างล่างค่ะ เพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยถ้าใช้แสงแดดแสงอาทิตย์เนี่ยในการรีวิวมันอาจจะดูเหมือนจริงหรือว่าเป็นธรรมชาติมากกว่าไหมเนาะแล้วก็ ไม่ต้องไปสนใจจอมแย่งซีนข้างหลังนะคะ มาจากไหนก็ไม่รู้จะต้องแย่งซีนทุกคลิป ไม่เกี่ยวกับการรีวิวนี้ทั้งสิ้นค่ะ แต่ว่าปล่อยเขาไปเพราะไม่งั้นเขาจะมาป่วนนะคะ แล้วก็อาจจะมีเสียงเพอรบกวนบ้างก็ถือว่าแบบไม่ได้ยินละกันเนาะในคลิปนี้ก้อยออกตัวก่อนเลยนะคะว่าแบรนด์นี้ไม่ได้ส่งของมาให้ก้อยรีวิวนะคะ ซื้อเองเจ็บเองค่ะ ถ้าใช้ดีก็จะบอกดี ถ้าไม่โอเคก็จะบอกว่าไม่โอเค แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนต้องรู้ไว้ก่อนว่ามันเป็นประสบการณ์การใช้จริงจากก้อยเองนะคะ คือไม่ดีสำหรับก้อยอาจจะดีเวอร์หรือดีมากสำหรับบางคนนึกออกไหม แล้วก็ก้อยไม่ใช่ expert คือแต่งหน้าก็ไม่ค่อยจะเป็นกับเขานะคะ
Is that your makeup?
No, it's
แต่ว่าถ้าก้อยคิดว่าเฮ้ยแต่งง่ายใช้ดีใช้ง่ายเนี่ยก้อยคิดว่าทุกคนก็จะใช้ได้เหมือนกัน ส่วนแบรนด์นี้ก้อยซื้ออะไรมาบ้าง เป็นยังไงบ้าง ไปดูกันดีกว่าค่ะ ทีนี้เราจะเริ่มยังไงดี ก้อยบอกก่อนดีกว่าก้อยซื้ออะไรมาบ้าง ก้อยซื้อ cream blush นะคะ สีหนึ่งแล้วก็ cream bronzer มาสีหนึ่งตัว highlighter gloss highlighter ของเขานะคะ ดินสอเขียนขอบปากค่ะ แล้วก็ตัวแว็กซ์ขนคิ้ว ดินสอเขียนคิ้วชวบ และแปรงของเขาที่เอามาใช้กับ bronzer แล้วก็ blush on ของเขานั่นแหละค่ะ คืออย่างที่ก้อยบอกเนาะว่าตัวของ Refy Beauty เขายังออกมาไม่กี่ชิ้นเนาะ ก็คิดว่าก้อยซื้อมาเกือบจะหมดนะ ที่ไม่ได้ซื้อเนี่ย ก็จะมีpomade นะคะที่เขียนคิ้วแล้วก็ lip oil ถ้าจำไม่ผิด แต่นอกนั้นเนี่ยก็จะมี 1 ชิ้นในแต่ละ line product ของเขาค่ะ เราจะเริ่มจากไหนดี คือก้อยจะพยายามใช้ของเขาให้หมดนะคะ ถ้าตัวไหนที่มันไม่มีอย่างรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์ก้อยก็ใช้มาก่อนหน้านี้แล้วไง เริ่มด้วยตัวนี้ดีกว่า เพราะปกติเวลาก้อยแต่งหน้าเนี่ย ก้อยก็จะใช้เขียนคิ้วก่อนนะคะ ตัวนี้มันคือ Beauty Blogger นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันคือตัว wax คิ้ว wax ขนคิ้วค่ะ ถ้าใครชินกับเทรนด์ฝรั่งในปีที่ผ่านมา คิ้วคือจะเป็นคิ้วตั้งๆอ่ะทุกคนใช้แว็กซ์นะคะ แล้วก็จะไม่เขียนสีแบบขนคิ้วอะไรมาก คือเป็นแนวที่แบบว่าคนไทยบางคนก็จะบอกว่าคิ้วหนอนบุ้งนั่นเอง เรามาลองกันดีกว่า แต่จะบอกว่าการที่จะทำให้ขนคิ้วของเราเหมือนกับที่เราเห็นในรีวิวเนี่ย จะยากนิดนึงค่ะทุกคน เพราะว่าก้อยเป็นชาติพันธุ์ที่ไม่ค่อยจะมีขนคิ้วนะคะ เราจะต้องดูก่อนว่าชาติพันธุ์ของเราเนี่ยมีขนคิ้วแบบนั้นหรือเปล่า แบบเฮ้ยอยากทำแบบเขาของใช้แบบเดียวกัน แต่ผลลัพธ์อาจจะมีออกมาไม่เหมือนกันเนาะ ตัว Refy Beauty นะคะ ที่ก้อยบอกเลยคือเขาจะดีไซน์ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายค่ะ อย่างอันเนี้ยเห็นไหมจะสไตล์นี้หมดเลย แล้วก็มีคำว่า Refy อยู่เท่านั้นเอง ตัวนี้เป็นตัว wax ขนคิ้วนะคะ ที่ทำให้มันจัดอยู่ทรงได้ตามที่เราอยากจะทำให้มันตั้งๆแบบนั้นแหละ ตอนนี้เราหมุนนะคะ หมุนออกมาก็จะมีนี่ค่ะ เป็นสีขาว เห็นไหม อันนั้นน่า Beauty Blogger จำเป็นกล้องไม่จับนะคะ ตั้งกล้องไม่เป็นค่ะ มีแบบเบอร์หลังแล้วก็จับ Product ด้วย แต่ว่ายังทำไม่เป็นนะคะทุกคน เดี๋ยวจะลองดูว่าจะทำยังไงได้บ้าง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขามีความ practical นะทุกคน ถึงแม้ว่าจะดีไซน์เรียบง่ายก็เนี่ย พอดึงออกมาเห็นไหม มันจะมีปลายที่เป็นหวี แล้วก็เป็นแปรงค่ะ ให้เราใช้จัดแต่งขนคิ้วได้ ก็ไปดูรีวิวมา ปกติเราจะชินกับการที่เราเขียนคิ้วก่อน แล้วก็ใช้แบบแว็กซ์ขนคิ้วเนี่ย จัดแต่งทรงใช่ไหม แต่ว่าที่รีวิวเขาบอกว่าเราควรจะใช้แว็กซ์ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำตามรีวิวในวันนี้เนาะทำตามคำแนะนำของ Product แล้วก็ลองดูทุกคนเห็นไหม ก็คิดว่าน่าจะเห็นนะ อ่ะ เห็นน่าจะเห็น พูดเองเออเองนะคะ คือก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจนะคะว่าทำไมเขาถึงให้เราปาดก่อนที่จะเขียน เพราะเวลาเขารีวิวกันอะทุกคนเขาค่อนข้างที่จะปาดให้มันติดไปกับหนังหน้าเรานะ ถ้าเราทำอย่างนี้หลังจากที่เราเขียนคิ้วไปแล้วอะมันจะเลอะนะคะ ทุกคนเห็นความแตกต่างไหมดูดิข้างนี้กับข้างนี้ มันก็ตั้งพอสมควรนะคะ แต่อยากจะบอกว่าเวลาที่มันเป็นสีขาวๆเนี่ย บางคนเห็นแล้วก็จะตกใจบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสีขาวมันดูหลอกตา แต่ว่าให้ทิ้งไว้สักครู่นึงค่ะ แล้วไอ้สีขาวๆนั้นน่ะ มันจะหายไป อ่ะเราลองมาอีกข้างหนึ่งเนาะ ยังมี Product เหลืออยู่นะคะ ที่ฉันยังใช้ได้ ประเด็นเลยคือขนคิ้วเนี่ยก็ไม่ได้เท่ากันนะ เพราะว่าปกติเราไม่ชินกับการเขียนคิ้วแบบนี้ไงพอเราเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็สามารถดึงหัวตรงนี้ได้ แล้วก็เอาแปรงกับหวีมาใช้ได้เนาะอ่ะก็กล้องจะจับไหมน่าจะจับนะ น่ารักดีนะคะ อันเล็กๆ แล้วก็คิดว่าโอเคเลยเราไม่ต้องพกหลายอันเนี่ย ก็เอามาจัดแต่งขนคิ้วได้ค่ะ ถ้าเราคิดว่ามันเป็นก้อนหรือว่ามันไม่ได้ไปในทางที่เราอยากจะให้มันเป็นเนาะดิฉันก็เนี่ยแหละค่ะขนบุ้งได้เท่านี้ <laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ก้อยซื้อมาคือตัวนี้ค่ะ Refy Beauty ที่เป็นตัวดินสอเขียนคิ้วเนาะ ดินสอเขียนคิ้วนี้ก็จะเหมือนกับตัวที่เป็นแว็กซ์ขนคิ้วค่ะทุกคน เราเปิดมาปลายข้างหนึ่งเขาก็จะเป็นเห็นไหมเนี่ย อ่ะ ความ beauty blogger นะคะ กล้องไม่จับค่ะ กล้องไม่จับ คือตัวปลายดินสอเขาจะเล็กเรียวจิ๋วมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีอยู่ด้วยกัน3สีค่ะ ก้อยซื้อสีที่เข้มที่สุดมานั่นก็คือสี dark คิดว่าน่าจะเข้ากับสีผมก้อยสุดแล้ว เดี๋ยวก้อยจะให้ดูสีนะ มันมีความที่นุ่มนะคะ แต่ว่าไม่นุ่มแบบว่ามากขนาดนั้น แล้วก็ปลายอีกข้างหนึ่งก็เป็น spoolie นะคะ ให้เราใช้ได้สำหรับจัดแต่งขนคิ้ว ทีนี้เนี่ยก้อยไม่ได้ซื้อตัว pomade ของเขามา เขามีตัว pomade ด้วย เพราะว่าก้อยมีของ Anastasia Beauty อยู่แล้ว แล้วก้อยคิดว่าก้อยชอบตัวนั้นมากเลย แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองตัวนี้กันเนาะ คือพอจะเข้าใจไอเดียนะคะ ที่เขาทำให้หัวดินสอมันเล็กมากเนี่ย เพื่อที่ว่าจะวาดเป็นเส้นขนคิ้วได้เนาะ แต่ว่าก้อยไม่ค่อยชินนะคะ เพราะว่าส่วนมากเราก็จะใช้ pomade ในการเขียนคิ้วมากกว่า แล้วก็ถนัดแบบนั้นมากกว่า คือ <laughs> ทำไม่เป็นนะคะ แบบว่าที่จะให้ทำเส้นคิ้วเราเป็นเส้นๆแบบนั้น คือเราด้วยความที่เราเซ็ตขนคิ้วไปแล้วนะทุกคน ถ้าเราใช้ตัวนี้อีกเนี่ย ขนคิ้วเรามันก็จะกระเจิงอีกเห็นไหม ก้อยว่ามันไม่ได้เซ็ตแบบแข็งขนาดนั้นนะคะ ยังสามารถให้เราแบบว่าจัดทรงได้ตามที่เราอยากจะจัดเนาะ อันต่อไปที่อยากจะรีวิวนะคะ เรามาดูตัวนี้ดีกว่า Cream Bronzer ค่ะ เขาออกมาด้วยกัน3สีค่ะ มีสี Sand สี Tan สี Onyx เนาะ ก้อยเลือกสี Tan มา เพราะคิดว่าคนที่สีผิวใกล้เคียงกับก้อย และแม้แต่ตัว Jess Hunt เองเขาก็ใช้สีนี้ค่ะ เลยแบบเฮ้ยน่าจะเข้ากับเรา ตอนแรกที่เปิดมาทุกคนยอมรับว่าตกใจ เพราะว่ามันดูแบบน้ำตาลแดงแล้วมันดูเข้มมากเลยอะ คือ <laughs> จะไหวไหมอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวก้อยปาดสีให้ทุกคนดูก่อน อันนี้คือที่ข้อมือเนี่ยไม่รู้ว่าแพ้อะไรนะคะ เมื่อกี้นั่งถูไปถูมาแถวนี้ก็อิกนอมันแล้วกันนะคะ ดิฉันไม่ได้แบบมารีวิวสีชมพูหรืออะไรดูสิ คือทุกคนเห็นไหมสีมันค่อนข้างที่จะแบบชัดแล้วก็เข้มมากเลยนะ แล้วปาดก็ไม่มีความสวยงามเหมือนกับเขาหรอกนะเส้นทาง beauty blogger นะคะ ของดิฉันควรจะเรียนรู้อะไรมันมากกว่านี้ ก้อยซื้อแปรงของเขามาด้วยนะ แปรงตัวนี้เนี่ยเป็นแปรงตัวเดียวที่ Refy Beauty ออกมาค่ะ แล้วก้อยก็ไปดูรีวิว บอกก่อนเลยว่าก้อยเห็นที่บริษัทเขาบอกวิธีการให้ใช้ออกมานะ กับคนที่รีวิว แล้วคิดว่าบางคนที่รีวิวแล้วบอกอุ้ยมันเข้มไปมันหนักไป ดันไปใช้ด้านนี้ปาดค่ะ คือเรามองแล้วเนี่ย ตอนแรกเราก็นึกว่าจะใช้ด้านนี้เนี่ยในการใช้เป็น bronzer เหมือนกัน แต่ที่ถูกต้องเลยคือเราควรใช้ด้านนี้นะคะ เพราะว่าด้านนี้เนี่ยจะทำให้ทุกอย่างมัน soft แล้วปัดง่ายขึ้น อีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาเอาไว้ใช้กับ cream blush ค่ะ เดี๋ยวก้อยจะทำให้ดูเนาะ อันนี้เราลองอะ จิ้มจิ้มก่อนนะคะ จิ้มด้วยความแบบว่า ติดขึ้นมานิดนึงเนาะ คือต้องออกตัวก่อนว่าปกติแล้วอะ ก้อยเป็นคนที่ไม่เคยใช้ไม่ค่อยใช้ตัว bronzer หรือว่า contour เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลย ไม่ค่อยคือใช้ไม่ค่อยเป็นอะทุกคนแล้วเรามีความรู้สึกว่า มันใช้ skill ทางด้านศิลปะสูงมากในการที่จะ แบบเล่นกับแสงและเงาเนาะเราทำไม่เป็นแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอะทุกคนดูดิ มันไม่ได้สีเข้มแบบเปรี้ยงขนาดนั้นนะคะ คือสีเขาชัดแล้วก็เขามีความนุ่ม blend ได้ง่าย ถึงแม้เนี่ยอะก้อยจิ้มอย่างนี้เลยนะ ดูดิ ออกขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้มขนาดนั้น แล้วต่อมาเราจะต้องทำยังไง แล้วต่อมาเราจะต้องข้างล่างเนี่ยเหรอ อันนี้ลองทำเลียนแบบที่เขาทำกันนะคะ คือโอ้โหคุณขานางแบบหรือเจสฮันเนี่ยเขาปาดแบบว่าแบบสุดยอดอลังการ แต่ว่ามันเข้ากับเขาไง เขาทำแล้วเขาสวยเนอะไหมแต่เราเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะบอกเลย เนี่ยแหละค่ะ สวยนะ เนี่ย คือไม่ได้แบบว่าแบบจิ้มแบบสีไม่ติดนะ สีมันติดขึ้นมา แต่ด้วยความที่สีเขาเป็นสีที่เราสามารถที่จะใช้ blend ได้ ดูสิ สวยงามคุณ ให้ความรู้สึกแบบว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันแค่แบบไปตากแดดเองนะ คือเวลาแสงธรรมชาติอะมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดก้อยใช้แสงสตูดิโอข้างบนนะปัดระดับเดียวกัน แต่มันจะทำให้หน้าเราดูเหมือนแบบว่าลิงหลอกเจ้าไปเลยอะก็เลยคิดว่าเออมารีวิวข้างล่างดีกว่า ทุกคนจะได้เห็นสีจริงเนาะ สีสวยมากเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ คิดว่าไม่ได้แบบว่าเป็นสีที่แบบว่าหลอกขนาดนั้นนะ หรือทุกคนคิดว่ายังไง อ่ะคอหน่อยนะคะ เฮ้ย ชอบอะอันเนี้ยก้อยลองมาแล้วนะ ตอนแรกที่ก้อยเปิดมาแล้วที่ก้อยอยากจะมาทำ first impression อะเดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปกันดีกว่า ชิ้นต่อไปที่ก้อยอยากจะรีวิวคือตัวนี้ค่ะ เป็น cream blush ของเขานะ มีด้วยกัน 3 สีค่ะ 3 สีคือสี Rose สีมาลายาและสี Citrine ค่ะ คือสีที่ทุกคนชอบกันอะคือสีมาลายานะ เพราะมันเป็นสีชมพูกลางเนาะ ตุ่นๆ สวยดี แต่ดิฉันคือแบบ ถ้า blush ออกมาแล้วสีอะไรแปลกๆ ดิฉันจะต้องซื้อสีที่แปลกแล้วก็ไม่เหมือนใครสุดค่ะ อย่างเช่นสีเหลืองหรือว่าสีม่วงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสีชมพูเนี่ยเรามีเยอะแล้วไง อยากลองสีที่แบบว่าไม่เหมือนใครบ้างเลยซื้อสี Citrine มา มันดูแบบเล็กๆ จิ๋วๆ หลิวๆ น่ารักมากเลยนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวปาดสีให้ดูก่อน จะเป็นสีที่แบบว่าออกแนวสีส้มทองเนาะ เนื้อเขาจะหนืดนะคะ กว่าตัว bronzer นิดนึง อ่ะ ที่แพ้หายไปแล้ว อ้าว ยังไม่หาย นั่นแหละค่ะทุกคน ดิฉันไม่ได้ฟัดกับแมวมานะคะ แต่ว่าดิฉันแพ้ค่ะ เห็นสีชัดไหมอะเนี่ยอะ คือเป็นสีออกแนวสีส้มแบบว่าค่อนข้างที่จะเข้มชัดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าใช้กับหน้าก้อยแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง ก้อยชอบ cream blush นะ เพราะมีความรู้สึกว่า cream blush อะมันทำให้เวลาเราทาแล้วอะผิวเราดูเป็นธรรมชาตินะคะ จริงก็ชอบหมดอะแบบฝุ่นก็ชอบ แบบ liquid ก็ชอบชอบหมดเลยอ่ะใช้อีกด้านหนึ่งนะคะ จิ้มจิ้มเข้าไป แล้วก็ สีค่อนข้างที่จะติดดีนะคะ อันนี้ก้อยรู้แล้วนะ เพราะว่าครั้งแรกที่ก้อยใช้อะทุกคน <laughs> จิ้ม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 แล้วก็ปาด โอ้โห พระเจ้าช่วยกว่าจะแบบทำให้มันอ่อนลงได้ คือเราจะต้องแต่งหน้าในธีมที่ว่าไม่ใช่ว่าปาดไปก่อนแล้วอ่อนเอง ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ค่อยๆลอง คือถ้าเกิดใช้ครั้งแรกอะลองปาดดูกับข้อมือหรืออะไรก่อนว่าสีมัน pigment ชัดขนาดไหน แต่ดิฉันก็ไม่ทำอย่างนั้นไง ปาดไปบนหน้าเลย เนื้อเขาสวยดีนะคะทุกคน blend สวยดีเลย โดยเฉพาะใช้กับแปรงนะก็คิดว่าเข้ากันดีเลย โอ้ยชอบอะ ชอบเนื้อ blush แล้วก็ชอบสีด้วย เป็นสีส้มที่เห็นชัดเลยนะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้เนี่ย อีกชิ้นหนึ่งที่อยากจะลองเลยคืออะไรดี ขอดูก่อนนะ จุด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  <laughs> อีกตัวหนึ่งที่ชอบมากแล้วก็อยากจะเอามาลองให้ทุกคนดู แล้วก็เป็นตัวแรกที่ก้อยซื้อนะคะ จากแบรนด์นี้คือนี่เลยค่ะ Gloss Highlighter สี Topaz ค่ะ ออกมาเพียงแค่สีเดียว เพราะว่าใช้ได้กับทุกสีผิวเนาะ เดี๋ยวจะลองให้ดูก่อนที่หลังมือนะคะทุกคน ว้าย อ่ะ บีบออกมานะ เท่านี้ ลองที่หลังมือ <gasps> ดูความสวยงามของมันดีทุกคน คือเขาจะเป็นแบบ ก็ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน ก็มีตัว highlighter หลายตัวนะ ดูดิ คือเนื้อสัมผัสเขาอะมันเป็นเหมือน gloss นะคะ แต่ว่ามันไม่เหนียว ไม่หนืด แล้วก็ blend ไปกับผิวเลย คือไอเดียของเขาเลยคือเวลาเราใช้แล้วเนี่ย มันจะทำให้เราดูเหมือนแบบมี glass skin อะทุกคน ลองใช้กับหน้าดูก่อน ก็จะใช้กับนิ้วก้อยนะคะ เพราะว่า practical สุดแล้วเนาะ ใช้นิดเดียวนะคะ อ่ะ กระจกดิฉันไปไหน กระจกเจ้าหญิงดิฉันเนี่ย ไม่บังหน้าตัวเองนะ ต้องแบบพยายามแบบว่า บอกตัวเองว่าไม่บังหน้าตัวเอง ใช้ทีละนิดนะคะทุกคน แล้วถ้าแบบไม่พอเนี่ย ค่อยแบบเติมอีกทีหนึ่ง เห็นไหม คือ ถ้าใครอยากจะได้หน้าที่dewy มีความเป็นธรรมชาตินะคะ ลองตัวนี้เลย ถ้าเราแบบว่า เฮ้ย ไม่ได้เลยอ่ะ ฉันอยากจะถึงดาวอังคาร เราก็เติมเข้าไปอีกค่ะ เติมเข้าไปอีก ใช้ทีละนิดเนี่ย ก็คิดว่าหลอดนึงเนี่ยนะ เราใช้ได้นานเลยอะ ปาดมาอีกนิดนึง ชอบมาก สวยมาก อะ เทียบนะคะ ข้างที่ใช้แล้วกับข้างที่ยังไม่ได้ใช้ค่ะทุกคน เฮ้ย ทุกคนสารภาพเลยว่าตัวเนี้ยชอบมาก เป็นคนที่คลั่งไคล้ตัวไฮไลท์มาก แล้วคือตัวนี้เราใช้มาไม่เหมือนแบรนด์อื่นที่เคยลองใช้มาเลย ตัวอื่นที่เราใช้มาถึงแม้ว่าจะเป็นผง เป็นแบบเหลว เป็นแบบอัดแข็ง เนียนขนาดไหนก็ตามอ่ะ เวลาเราใช้อ่ะ บางทีเราจะรู้สึกว่าเห็นเม็ด glitter เล็กๆอยู่บนหน้าเราเวลาเราออกแดดหรือว่าเวลาคนเข้ามาเห็นหน้าเราใกล้ๆใช่ไหมคะ ตัวนี้ไม่เป็นอย่างนั้นนะ คือมันเนียนไปกับหน้าเราเลยอ่ะ สวยมากทุกคนอันเนี้ยเหมาะแก่การลงทุนแล้วก็คุ้มค่ามากๆ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่ก้อยจะรีวิวนะคะ นั่นก็คือ Lip Sculpt ของเขาค่ะ มีอยู่ด้วยกัน 6 สีค่ะ ก้อยเลือกสี Dusk มาแล้วตัวนี้รู้สึกจะขายดีมาก หมดไปแล้วนะ หมดสต็อกต้องรอแบบว่าเขา restock อีก มันคือตัวดินสอเขียนขอบปากค่ะทุกคน เขาจะมี 2 ด้านนะคะ ด้านแรกเป็นดินสอเขียนขอบปากแบบนี้เนาะ สี Dusk จะออกสีชมพูตุ่นๆเข้มนิดนึง แล้วก็ พอเราวาดขอบปากเราเสร็จเนี่ย ทางแบรนด์เขาบอกว่าให้เราหมุนมานะคะ ก็จะมี liquid ใสๆอยู่ข้างล่าง ก็เอา liquid ใสๆเนี่ยทาทับไป เมื่อกี้นี้ก้อยเช็ดพวกแบบว่าลิปมันอะไรออกแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่า คือเอาจริงๆอะในโฆษณาเขาเขียนแค่นี้เลยนะทุกคน แล้วเขาก็จะเอาตัว liquid ข้างล่างปาดนะคะ แต่ก็คิดว่าสำหรับก้อยแล้วเนี่ยมัน ไม่ค่อย work ยังไงไม่รู้ว่าเดี๋ยวลองดูอะ รอเขาแห้งสักพักหนึ่งนะคะ ทุกคนเห็นไหมมันยังมีแบบว่า เนื้อปากของเราอยู่นะ ก้อยคิดว่าในความชอบส่วนตัวของก้อย ก้อยจะเอาลิปเติมนะคะ หรือไม่ก็เขียนจนมันแบบว่าเต็มปากใช้แทนลิปสติกไปเลยนั่นเอง ตัวนี้เขาบอกว่าถ้าเราใช้ตามที่เขาแนะนำแล้วเนี่ย มันจะไม่เลอะมาสก์ไม่เลอะแบบว่านิ้วมือหรือว่าเรากินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่หลุดค่ะจนกว่าเราจะใช้ Makeup Remover ล้างเนาะ แห้งหรือยังคะ อีกแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ก้อยลองใช้นิ้วที่แบบ ไม่มีสีอื่นนะ ใช้นิ้วกลางดีกว่า มันไม่หลุดติดมาจริงๆนะทุกคน อ่ะ เอากับนางสิ อ่ะ เล่นใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ย ถึงว่าทำไมขายหมด คือคุ้มค่าแก่การตำนะคะทุกคนตัวนี้ เพราะว่าถ้าเราบางทีอ่ะ ให้เราลองนึกว่าเราชอบเขียนขอบปากใช่ไหม แล้วก็ใช้ลิปสติก แล้วเวลาเราใส่มาสหรือว่าเราออกไปกินข้าวอะไรข้างนอกอย่างเงี้ย เวลาเราเติมลิปสติกได้ แต่เราจะไม่ค่อยเติมขอบปากไง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีอันหนึ่งนะคะ เรายังไม่ไปไหนเพราะว่าเรายังแต่งหน้าไม่เสร็จวันนี้ตาของดิฉันแบบว่าว่างเปล่ามาก เนื่องจากเขาไม่มีอายแชโดว์ใช้ 2 ตัวนี้ค่ะ Cream Bronzer กับ Cream Blush นะคะ แป๊บหนึ่งลองดูซิจะ work ไหม คือด้วยความที่เขาเป็นเนื้อครีมอะทุกคนแล้วเรามาใช้เป็นอายแชโดว์อะทุกคนควรจะใช้แบบว่า primer ก่อนนะคะ แต่ว่าเพื่อประโยชน์ของการรีวิวในวันนี้ ก้อยจะไม่ใช้ค่ะ ก็จะใช้ตัวนี้เลย โดยที่บนตาก้อยเนี่ยมีแค่แบบว่าคอนซีลเลอร์กับรองพื้นที่ก้อยทามาก่อนหน้านี้ สวยดีทุกคนดูสิ เป็นธรรมชาตินะ ใช้นิ้วก็ได้นะคะ คืออาจจะ blend ได้ดีกว่าเนื่องจากมันเป็นเนื้อครีม อันต่อไปอะ ใช้ตัวนี้ bronzer สคัดเบ้านิดนึงนะคะ ให้มันดูมีมิตินิดหน่อย อันนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคนคือใช้แป๊บเดียวทาแบบเร่งรีบนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเขาไม่มีแป้งฝุ่น ไม่มีดินสอเขียนขอบตา แล้วก็ไม่มีมัสคาร่า เดี๋ยวก้อยขอไปเซ็ตแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก้อยกลับมาค่ะ ชวง เรากลับมาแล้วค่ะ ไปลงแป้งเขียนขอบตา แล้วก็ปัดมัสคาร่าเรียบร้อยแล้วเนาะ คือไม่ได้ใช้ที่ดัดขนตาด้วยนะ ไม่รู้หายไปไหนค่ะ มีตัวไหนตัวหนึ่งเนี่ยแหละขโมยไป แต่ว่าอ่ะช่างมันไม่เป็นไร ในวันนี้ก็ไม่ได้แบบแต่งแบบอลังการงานสร้างนะคะ เพราะคิดว่าจะมาลอง product ให้ดูเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้อยากใช้ของจากแบรนด์อื่นมาก เพราะว่าโฟกัสของเราคือแบรนด์ Refy Beauty เนาะ ในวันนี้ก้อยก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ ที่ก้อยชอบมากๆเลยจากแบรนด์นี้คือตัวนี้ค่ะ ทุกคนน่าจะเดาออกเนาะตัว highlighter ของเขา อีกตัวหนึ่งที่คิดว่าเฮ้ยแปลกใจชอบได้ไง คือตัวนี้ค่ะ Cream Bronzer แนะนำว่าให้ซื้อคู่กับแปรงของเขานะ แต่ถ้าใครไม่อยากซื้อแปรงก็ใช้ที่มันเป็นหัวแบบนี้นะคะ ทุกคนแบบไม่แน่นมาก จะทำให้เราเกลี่ย product กับใบหน้าเราแบบ smooth แล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้น ถ้าเราใช้ข้างที่มันเป็นแบบว่าแบบแน่นหรือว่าแบบหัวแปรงที่แบบแน่นๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้ตัว product อะเกาะใบหน้าเราเป็นปื้นนะคะ แล้วก็จะเกลี่ยยากมากเลย อีกตัวหนึ่งที่คิดว่าสมกับคำโฆษณาของเขาคือตัวดินสอเขียนขอบปากค่ะ เดี๋ยวก็จะไปซื้อมาอีก 2-3 สีเนาะ มันจะได้เข้ากับแบบลิปสติกทุกสีเลย ชอบค่ะตัวนี้ แล้วก็ราคาของเขาไม่ค่อยจะแพงมากนะคะ ไม่เหมือนตัวอื่นที่ขายแบบ เราไม่อยากซื้อเพราะเราคิดว่าแบบกะจะบอกว่าให้ฉันซื้อเครื่องสำอางทีแล้วล่มจมเลยหรือไง ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก้อยรบกวนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามไปด้วยเนาะ เพราะว่า ก้อยมีเครื่องสำอางเยอะมาก เยอะจนแบบว่า บางทีก็อายตัวเองอะนึกออกไหมหน้าก็มีอยู่หน้าเดียวจะซื้ออะไรนักหนา แต่พอถึงตอนที่มันเห็นจริงๆอะ สมองก็จะไม่สั่งการแบบนี้หรอกค่ะฉันก็แบบ ซื้อถล่มทลายก็เลยแบบว่า <laughs> นิสัยไม่ดีนะคะ พยายามที่จะลดการซื้อเครื่องสำอางลดลงมามากแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาตัวอื่นมารีวิวให้ทุกคนดูอีก วันนี้ก้อยขอตัวลาไปก่อน ไหนๆก็แต่งหน้าแล้วเราจะแบบว่าอัดคลิปอาชญากรรมดีไหม อาจจะอัดสักคลิปหนึ่งนะคะ จะได้บอกว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว แล้วเดี๋ยวเราเจอกันค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย